มิงมิงมาแล้วจ้า
ระวัง
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ป๊าป๊า มีเกมจะมาให้ พี่หมิงแล้วก็แม่โอ๋เล่นนะ นี่เลยมาดูกันนะ นี่เลยเป็นขนม นี่ป๊าป๊าให้แม่โอ๋ซื้อมากับพี่หมิงซื้อมา เดี๋ยวเราจะเอามาซ่อนกันนะเพื่อนๆเนี่ย แล้วมาดูกันซิว่าใช่มีเยอะเลยแล้วมาดูกันซิว่าใครอ่ะจะหาได้เร็วกว่ากัน
มีเยอะเลย
ถ้าใครหาได้เยอะกว่าคนนั้นก็จะชนะแต่ถ้าได้เท่ากันก็ต้องเสมอกันใช่ไหมคะลูก ว้าว นี่เลยโอ้เยอะแยะมากนี่เลยเต็มไปหมดเลย
มีน้ำด้วยนะ
มีน้ำด้วยโอเคมาลูกป๊าป๊าจะ ซ่อนแล้วนะมาแม่เก็บช่วยกันหน่อย
ป๊าป๊าเอาน้ำไปซ่อนตรงนั้นนะ
โอ้ยแล้วจะบอกได้ยังไงแล้วจะจะเอาไปซ่อนแล้วจะบอกยังไงเรา ป๊าก็ยังไม่บอกสิ
เอาใส่ในนี้
งั้นลูกก็ชนะเลยมันก็ไม่สนุกสิคะ
เอาไปซ่อนตรงเห็ดตรงนั้นก็ได้
โอเค เดี๋ยวป๊าจัดการเองลูกกับแม่มีหน้าที่แข่งกัน โอเคไหม
เอาน้ำ
โอเค
ซ่อน ป๊าป๊าจะเอา
เอ๊ะจ๋า
เอาน้ำไปซ่อนตรงนี้นะ
ลมจังเลย
เอาน้ำลูกมาซ่อนตรงนี้
โอ้ยอันนี้คือต้องบอกก่อนใช่ไหม อ๋อโอเคโอเคอะ
มีแบบนี้ด้วยเหรอ
โอเคอะให้ลูก
โอ้โอเค โอเค ได้
ไปเลยเดี๋ยวมาหลับตากันไปนั่งตรงไหน
อ่ะพี่หมีเรามานั่ง
ไปเลยหนุนไปตรงไข่ไดโนเสาร์นู่นปะ เราจะไปซ่อนกันแล้วนะเพื่อนๆ พี่หมิงห้ามหัน เพื่อนๆเอาตรงนี้เราจะเอาเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่ข้างในเนี่ยโอ้เข้าไม่ได้แน่นอน ตรงนี้ต้องเสร็จพี่หมิงแน่เลยป่าวะ ใกล้กันไปไหมเนี่ยกันไปหรือเปล่าวะนี่ มันใกล้กันไปหรือเปล่า โอ้ยิ่งตาดีอยู่ไม่ได้เลยเนี่ย เรื่องหาของเนี่ยซ่อนเงินก็ไม่ได้นะเพื่อนๆ หาเจอทุกที่ จริง โอ้ย เท้าตรงไหนเนี่ย เท้าตีเล็ก เจอหรือเปล่าเนี่ยหวังว่าจะไม่เจอง่ายๆนะ หน้าเท้าหลัง หน้าเท้าหลัง โอ้ แล้วนมล่ะเหลือนมเพื่อนๆคิดว่า ป๊าป๊าชวนจะไว้ตรงไหนดีอ่ะ อืม อ๋อนึกออกแล้ว เอาไว้แบบนี้เลยดีกว่า สองกล่องเลย กล้วย กล้วยเอาไงดี เพื่อนๆ ป๊าป๊าจะเอาไว้ตรงไหนดีอ่ะ อืม ตามมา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 เร็วเร็ว ตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกัน ชึบ โอเค อืม มาดูกันเพื่อนๆมาแม่โอ๋กับพี่หมิงป๊าป๊าซ่อนเสร็จแล้ว
โอ้
หายากมากเลยนะป๊าป๊าซ่อนเนี่ย
พี่หมิงพร้อมหรือเปล่า
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ป๊าป๊านับหนึ่งถึงสามก่อนนะไปเลย
เดี๋ยว หนึ่ง
หนึ่งสองสามไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้เจอกล้วยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยป๊าป๊าว่าแล้ว รู้เข้าได้เลย
อะไร ได้เยอะมากเลย พี่หมิงได้เยอะมากเลยโอ้ย
อุ้ย โอ้ย
ทำไมป๊าป๊าเอาซ่อนมาอย่างนั้นทำแม่เข้าไม่ได้อะเนี่ย
โอ้ออกได้ไหมออกได้ไหมมาป๊าป๊าช่วยป๊าป๊าช่วย
โอ้
ป๊าป๊าช่วย
ได้แล้ว
ป๊าช่วยป๊าช่วยก่อนช่วยก่อนมาช่วยถือช่วยถือเอาลูกได้สามอันแล้ว
โห
ป๊าป๊าถือให้ไปเลยไปหาเลยลูก ตรงไหนอีกอุ้ยอุ้ยมีพี่หมิงอยู่นี่ไหม พี่หมิง อยู่นี่ไหมนี่อยู่ตรงหลัง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเจอแล้วอุ้ยตรงไหนอีก โอ้ย ได้แล้วด้านแม่โอเป็นไงบ้างแม่โอแม่โอได้กี่อันแล้วแม่โอ ว้ายเจอแล้วอุ้ย
เนี่ย
ว้ายแม่โอได้แล้ว
เนี่ยได้แล้ว
อุ้ยอยู่ไหนพี่หมิงดูตรงบูว่าอุ้ยตรงนั้นเหรอสองอันเลยข้ามเลยกระโดดข้ามเลย กระโดดข้ามเลยเฮ้ย อุ้ยนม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  ถึงไหมถึงไหม คนละอัน อุ้ยได้คนละอันเลยอุ้ยพี่หมิง หมดแล้วเลยยังเหลืออยู่นะไปดูตรงเท้าบูไหม ไปดูตรงเท้าบู แม่โอเจอแล้วไปตรงเท้าตรงนู้นเท้าตรงนู้น แม่โอได้ตรงไหน เฮ้ย เห็นไหมพี่หมิงเห็นหรือยัง เห็นแล้วอุ้ย เอ้ยเอ้ยแม่ก็เห็น
เย
เอ้ย้ โอ้ยโอ้ยพี่หมิงได้เยอะเลยอ่ะ โอ้แม่โอล่ะแม่โอล่ะ
แม่ก็ได้เยอะเหมือนกัน
โหแม่
แม่ว่าตอนนี้ ภารกิจนี้ น่าจะครบแล้วนะแม่ว่า
อืมไปงั้นเรามานับกัน
เราไปนับดูซิว่าใครจะ
มาพี่หมิง
ว่าใครจะได้เยอะกว่าเพื่อน
ใครจะได้เยอะกว่ากันใครจะชนะ ลูกถือได้ไหมป๊าป๊าช่วยไหม
โห
ป๊าป๊าช่วย
ยอดเลย
ไป
โหระวังนะระวังนะ ต้อง
อ่ะตกไหมตกไหม ไม่ตกนะ
มีไหม
ไป เฮ้ยไปเลย โอ้ยภารกิจนี้มันยากนะ
แม่ต้องชนะแน่นอนเลยแม่ได้เยอะมากฮ่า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 
จริงเหรอแม่ มานับดูก่อนสู้ลูกได้แล้วปะ
ลูกได้เยอะไหม ลูกล่ะ
หวีมาเลยมานับกันพวกเรา
ลูกได้เยอะไหม
โอ้ยนี่ของลูก
ลูกได้เยอะกว่า
โอ้ของลูก
โอ้ โหเลย
อุ้ยนี่เลยของพี่มิงนับก่อนเลยได้กี่อัน
ได้กี่อัน
หนึ่งสอง
หยิบออกมาเลย
หยิบออกมาหนึ
หน่ึ่ง
ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ว้าพี่หมิงได้แปดพี่หมิงได้แปด
สรุปว่าพี่หมิงได้แปดอัน
ดูของแม่นะ
เย้
หนึ่
อ่ะของแม่บ้างหนึ่ง
ง สอง
สอง
สาม
สาม สี
สี่่ ห้า
ห้า หก เจ็ด
เจ็ด
แม่โอแพ้
แม่แพ้พี่หมิงอ่ะพี่หมิงได้เยอะกว่าแม่พี่หมิงได้แปดแม่ได้เจ็ดอันนะ
เอ อ สรุปว่าเกมนี้พี่หมิงเป็นคนชนะเย้ แม่โอแพ
แม่แพ้พี่หมิงได้ยังไงเนี่ย
้ ขาย
แม่อยากเอา
ไม่เป็นไรยอมลูก อ่ะ
โอเค
พี่หมิงพี่หมิงอยากชิมละ
โอ้ยจะเล็กตาบัว
อ่าคลิปนี้ก็เสร็จแล้วนะเพื่อนๆเป็นไงบ้างสนุกกันบ้างไหมถ้าชอบคลิปนี้ใครชอบเกมตามล่าแบบนี้นะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องหมิงหมิงทีวีด้วยนะครับบ๊ายบายปุยปุยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
กดติดตามช่องงานหมีหมีทีวีด้วยนะคะบุยบุย
เย้